บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ขอเรียนเชิญผู้ช่วยศาสตราจารย์
ที่เคารพ คณะกรรมการ นักศึกษาวัฒนธรรมไทย ของประเพณีไทย เมื่อเราสืบสานสิ่ง นักศึกษาที่รักทั้งหลาย จริงๆแล้ว เมื่อเราดี เมื่อเราสี สาย พระเจ้าสอนว่า ให้เกรงกลัวต่อแปลงเหล่านั้น เราจะไม่ทุกข์กับการเปลี่ยนแปลงเหล่านั้น ตรงกันข้าม นักศึกษาที่รักทั้งหลาย เป็นเรื่องของประเพณี เป็นเรื่องพระสงฆ์นั้นต้องท่องสวดมนต์อ่านปาฏิโมกข์ ครั้งเป็นสัญลักษณ์ว่า เทียนเข้าพรรษานั้นเป็นส่วนหนึ่งสงฆ์ สงฆ์สังหรือสงฆ์หรือสังฆะ จริงๆแล้วเนี่ยเพลงไทย บางครั้งเราก็เรียกว่าเพลงซึ่งแตกต่างกันไปตามอารยะ ของคนแต่ละกลุ่มเหล่านั้นไปแล้วเนี่ย ถ้าเราอนุรักษ์สืบสานเรื่องของ การขับร้องว่ากิจกรรมนั้นจะบรรลุจุดประสงค์ดังที่ท่านนายก
คณะวิทยา คณะเทคโนโลยีอุตสาห
วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีครับ รางวัลรองชนะเลิศ และรางวัล ได้ ร่วมกัน
จากที่จังหวัดสุพรรณ การบูชา รู้จักกันทั่ว วัดโพธารามอย่างเจ้า
เพื่อ อนุรักษ์เอาไว้ ชมให้ฝัน เป็นเมืองเป็นมิตรไมตรีที่มีอันกับเขาที่น่าเป็นเมืองสวรรค์ ได้นั่งเวที
ครับก็จะเป็นการแสดงคั่นเวลาให้คณะกรรมการได้พัก ถ่ายแล้วหัวหัวเออละ